กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่อง JGK จากกั้วฟาร์มพามาเปิดราคาควายงามนะครับควายสาวนะครับควายสาวผสมเก่าเจริญไว้นะครับผมผสมเก่าเจริญไว้เอ่อควายสาวนะครับควายสาวนะครับ ผสมเก่าเจริญไว้นะครับผ่านแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับ ผ่านแล้วครับรอบหนึ่งนะครับ เป็นควายที่ลำตัวยาวมากครับลำตัวยาวมากครับ เป็นควายที่ลำตัวยาวนะครับผม ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจำนะครับตาแต้มแก้มจำ อ่องก็มี อ่องนะครับ อ่องบนเนี่ยแต่วันจะไปสองหรือจะไปสามนะครับ ทั้งเทิงก็มีนะครับแล้วก็ทั้งล่างนะครับ หน้าเอิกใหญ่นะครับหน้าเอิกใหญ่จับค้อนเชิดขึ้น หน้าเอิกใหญ่นะครับหน้าเอิกใหญ่ เป็นควายที่ยาวนะครับเป็นควายที่ยาวนะครับเป็นควายที่ยาวนะครับ เป็นควายที่ลำตัวยาวนะครับ เป็นควายที่ลำตัวยาวมากนะครับผม <laughs> ดันมันถอยหลังดันมันถอยหลัง ดันมันถอยหลัง เออโอเคพอ นะครับเป็นควายที่ลำโตยาวนะครับ อ่างทองกำลังจะมานะครับผมอ่างทองกำลังจะมาเป็นควายที่ยาวนะครับเป็นควายที่ลำโตยาวนะครับผม นะ ปากเขายังแก้มเขาชัดเจนนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้อาบน้ำนะครับนะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บนึง นะครับตาแต้มนะครับ ตาแต้มแก้มจำนะครับตาแต้มแก้มจำเดี๋ยวให้เบิ่งวงเขานะครับวงเขา วงเขาก็งามนะครับวงเขางามนะครับ วงเขางามนะครับ อ่องคอกำลังชัดเจนนะครับควายพึ่งผัดขนนะครับ ควายพึ่งผัดขน ดึงถอยหลังนะดันถอยหลังขาขาหลังมันเหยียดด้วยลูก เออพอพอดันดึงไว้เออจับมันเชิดหน้าขึ้นไว้เออเพื่อนจะได้เห็นความงามของเต็มตัวมันเออนะครับ ความสูงตัวนี้วัดได้ร้อยสี่สิบนะครับวัด วัดจากขาหน้าได้ร้อยสี่สิบนะครับ เป็นควายสาวนะครับควายสาวที่อ้วนนะครับบ่ได้อาบน้ำให้เขานะครับบ่ได้อาบน้ำให้เขา ล้างแต่ขี้ตมออกจากเขาซื่อๆเนาะ นี่ครับ กระดูกใหญ่นะครับควายตัวนี้เป็นควายที่กระดูกใหญ่นะครับ ได้ให้เบิ่งบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายก็ใหญ่นะครับบั้นท้ายใหญ่โคนหางใหญ่นะครับโคนหางใหญ่ ผู้หางงามนะครับผู้หางงามเดี๋ยวผมปรับ ให้เบิ่งผู้หางนะครับ ผู้หางงามนะครับนี่ครับ ผู้หางงามครับผู้หางงาม เออโอเคดันไว้ดันไว้ ผู้หางงามนะครับ <laughs> ดันมันถอยหลังด้วยดันมันถอยหลังจับเชิดหน้าขึ้นแล้วก็ดันถอยหลัง อ่าถอยหลังโอเคพอ เนี่ยมันบ่ได้วะตัวมันยอดเดินไปทางหน้าหน่อยนึง ดึงไปทางหน้าหน่อยนึง อีก อ๋อดัดไว้ที่นี่แต่อีกดึงอีกหน่อยนึง ดึงอีกหน่อยนึงแล้วดันไว้ พอดันไว้เออแล้วก็เชิดคอขึ้นเออนี่ ก็จัดท่าให้เห็นการลำโตของเขาเต็มโตเขานะครับว่าลำโตเขาเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับ คอก็เริ่มมาแล้วนะครับคอก็เริ่มมาแล้วครับ เนี่ยตัวนี้ไปซื้อมาเพิ่นว่าเป็นลูกเอ่อของเอ่อเบิ่มพันล้านว่าซั่นครับเบิ่งแผ่นหลังครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลัง นะครับแผ่นหลังนะครับแผ่นหลัง แผ่นหลังครับเพิ่นว่าเป็นลูกเก้าเจริญเออเพิ่นว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้ครับ แล้วแม่เขาครับเพิ่นว่าเป็นสาย อิหยังก็คือดาวดาวของปศุของปศุสัตว์นะครับบ่แน่ใจว่าดาว ซี พี หรือหยังเขาเอิ้นกันนะครับ แม่เขานะครับ ตัวนี้เขาก็ว่าเป็นลูกเอ่อ เอ่อเบิ่มพันล้านว่าซั่นครับผม ตอนนี้ครับผสมเก้าเจริญไว้นะครับผสมเก้าเจริญไว้ผ่านแล้วนะครับผ่านรอบหนึ่งแล้วนะครับผ่านรอบหนึ่งแล้ว ควายสาวนะครับควายสาว แต่ให้เบิ่งนมนะเบิ่งเห็นเบิ่งนมให้เบิ่งเต้านม นี่ครับเต้านมครับ เต้านมสีเต้านะครับ เต้านมสีเต้า เต้านมก็งามนะครับเต้านมงาม กระดูกใหญ่นะครับกระดูกใหญ่เดี๋ยวให้เบิ่งกระดูกครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งกระดูก กระดูกเขาก็เกิดขาผมนะครับ <laughs> ขาหน้าก็ขาผมครับเห็นไหมครับพี่น้อง <laughs> ขาเขาจะใหญ่กว่าแล้วครับผม ขาใหญ่นะครับขาหลังก็ใหญ่นะครับผม ขาหลังใหญ่นะครับขาหลังใหญ่ ขาหลังใหญ่นะครับเบิ่งผู้หางครับผู้หางก็ยาวนะครับยาวแล้วก็ขนหางก็ขึ้นมาสูงพร้อมครับ อันนี้ก็จิ้มเขานะครับจิ้ม จิ้มเขา ครับ จูงวนดูจูงวนดู จูงวนเดี๋ยวได้พึ่งเออจูงวนอ้อมไปพุ่นเลยอ้อมขึ้นไปหาไทยแล้วตุกๆเออค่อยๆค่อยๆอย่าๆให้ยางเร็วไหม เฮ้ยนะครับ เออ จูงไหมจูงไหมเนี่ยครับบันทายเขานะครับจูงไหมซ่าๆยางอ้อมเป็นวงกลมไหมเอออย่างนั้นละนั่นเห็นบ่พี่บอกเลยว่าให้ เอาวันร้ายขึ้นเดี๋ยวนะครับจะให้ เด็ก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 เลี้ยงควายนะครับเด็กเลี้ยงควายมักควายมากครับผมเอาอาบน้ำเอานอนน้ำทุกมือเลยครับ เออ ควายตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสามปีนะครับประมาณสองปีไปปลายสามปีนะครับ ควายตัวนี้นะครับเป็นควายสาวนะครับจูงอ้อมไป อ้วนดีนะครับอ้วนตันปูรูเลยมาเออแล้วก็อ้อมขึ้นไปพุ่น เออละ ไปเนี่ยครับ อ่องชัดเจนตาแต้มแก้มจำนะครับโอเคพอ เออพอจับเชิดขึ้น ให้เพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงอ่า ควายตัวนี้เปิดราเพิ่นเปิดราคาไว้ที่อยู่ แสนเจ็ดนะครับเปิดราคาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ราคาก็คุยกันได้นะครับผม ดัน แล้วดึงให้มันเดิน เออโอเคพอจับคอมันเชิดขึ้นละไปที่นี่ เออตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทผู้ใดมาก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ เอ่อถ้าผู้ใดสนใจตัวนี้ก็โทรมานะครับผม เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ อ่าควายงามนะครับควายงามตอนนี้ผสมเก้าเจริญ อ่าผ่านรอบหนึ่งแล้วนะครับผ่านรอบหนึ่งแล้ว ได้เดือนหนึ่งแล้วครับได้พอเดือนยังวะ เออเบิ่งวงเขาเอียงหัวลงดูละ เออเนี่ยครับ นะครับวงเขางามนะครับวงเขางามหนางามนะครับผมหนางามนะครับ หนางามนะครับเบิ่งแผ่นหลังครับ งามครับเป็นควายที่หูนะครับเป็นควายที่หูเด็กหน่อยจับไปบ่มีปัญหาอย่างนะครับนะครับ จับคอมันเชิดขึ้นแล้วให้มันหันหน้ามาหาพี่เด้อ หันหน้ามาบักลาเอาเสียกตอนนี้ตามลงเออเห็นหันหน้าโอเคนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งจะได้เห็นองค์ประกอบลักษณะต่างๆนะครับ ควายตัวนี้ก็เอาตลับเมตรว่าผมวัดเบิ่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ บันไทยดีนะครับผมเหมาะเป็นแม่พันธุ์เลยครับมันยาวครับ ยาวมากครับ ครับอ้วน อ้วนตันดีนะครับควายเลี้ยงแบบบ้านๆเนาะแม่นบ่บักละเลี้ยงแบบบ้านๆวะกินแต่หญ้ากับเพียงดีๆ <laughs> บ่ได้เลี้ยงอะไรนะไปจูงเขาก็เลย อืมถ้าผู้ใดมาก็สนใจก็โทรมานะครับเพิ่นเปิดไว้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ อ่ามื้อนี้ช่อง JGK จากกอฟางขอจบการนำเสนอไว้เพียงที่นี้นะครับ เข้ามา โอเคนะครับมื้อนี้ช่อง JGK จากกอฟาร์มก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ พวก พวก
ดีๆเด้อมันสิไปซาด งัวได้ดอกจะปลูกเจ้ากระโดด